ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะมีการขอบคุณประชาชนนะคะที่ร่วมใจเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนำส่งอวัยวะหัวใจนะคะดวงนี้เป็นดวงที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วค่ะคุณผู้ชมระยะทางเนี่ยคุณอั้นค่ะเกือบ สามร้อย กิโลเมตรนะ
ไกลมาก
ใช่ค่ะแล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเศษเท่านั้นนะคะแล้วก็ถึงที่หมายทันเวลาคือการปลูกถ่ายหัวใจเนี่ยจริงๆเราต้องทำให้ได้ภายในกำหนด สี่ ชั่วโมงนับตั้งแต่รับนะคะจากตัวผู้บริจาคมาจนถึงการปลูกถ่ายให้กับผู้รับบริจาคคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์นี้กันค่ะ
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะโดยพลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ตำรวจจราจรนะคะ ขอขอบคุณความร่วมมือจากประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจในการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรค่ะเพื่อนำส่งอวัยวะหัวใจดวงที่ เก้าสิบเจ็ด จากจังหวัดจันทบุรีค่ะไปยังโรงพยาบาลศิริราชนะคะจันทบุรีมาถึงกรุงเทพมหานครระยะทางเกือบ สามร้อย กิโลเมตรใช้เวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมง สิบเก้า นาทีเท่านั้น
ครับ เร็วมาก
ทันใช่ค่ะทันเวลาสำหรับการปลูกถ่ายหัวใจให้กับผู้ป่วยคุณผู้ชมก็ดูสิว่าเวลาขับรถเนี่ยเห็นไหมคะคือถึงแม้จะไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะแต่ว่ารถก็ยังมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ใช้รถใช้ถนนนะในการอำนวยความสะดวกอย่างเจ้าหน้าที่เนี่ย
ๆ
ขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าเนี่ยก็จะต้องมีให้รถเนี่ยคือเปิดทางเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรีบนะคะให้รถเนี่ยผ่านไปได้ทีนี้เรื่องของการนำส่งอวัยวะหัวใจเนี่ยคือถือเป็นภารกิจที่สำคัญที่ต้องแข่งกับเวลานะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามีระยะเวลาเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะนับจากการผ่าตัด จากผู้ที่รับบริจาคจนถึงการปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยค่ะซึ่งความร่วมมือจากทุกฝ่ายเนี่ยก็คือมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะที่ทำให้ภารกิจในการนำส่งหัวใจในครั้งนี้เนี่ยสำเร็จรุล่วงไปได้ด้วยดีซึ่งต้องบอกว่าเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเนี่ยนะคะคือ ต้องประกอบด้วยขั้นตอนที่ซับซ้อนมากๆนะคะคือหลังจากที่ได้อวัยวะจากผู้บริจาคแล้วเนี่ยต้องมีกลุ่มเลือดที่เหมาะสมกับผู้ป่วยด้วยนะคุณผู้ชมทีมศัลยแพทย์จะผ่าตัดนำหัวใจออกจากร่างกายของผู้บริจาคแล้วก็หยุดหัวใจด้วยน้ำยาพิเศษในขณะที่ทีมศัลยแพทย์อีกทีมหนึ่งค่ะจะมีการวางยาสลบใส่เอ่อเครื่องช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยแล้วก็เปิดทรวงอกของผู้ป่วยรอไว้พอหัวใจของผู้บริจาคมาถึงเนี่ยศัลยแพทย์จะนำหัวใจดวงเก่าของผู้ป่วยออกเพื่อนำหัวใจที่ได้รับบริจาคมาใส่เข้าไปทดแทนแล้วก็ปล่อยเลือดเข้าไปเลี้ยงหัวใจค่ะเพื่อให้หัวใจเนี่ยกลับมาเต้นได้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหคุณน่านฟังแล้วเป็นยังไงมันเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากอ่ะมันทำให้คนอีกหนึ่งคนเนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติ
ครับ ครับ ครับเนี่ยฮะ
เขาสามารถที่จะออกกำลังกายหรือทำอะไรได้นะ ถ้ามีการดูแลดีๆ คือได้กลับมาใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ทางด้านพลตำรวจโทนิธิธรค่ะ ก็ยังเชิญชวนประชาชนนะคะ ร่วมบริจาคอวัยวะ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีผู้รอรับบริจาคอวัยวะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน คนทั่วประเทศคุณอั้นโดย หนึ่ง ผู้บริจาคนะคะ คุณผู้ชมสามารถช่วยชีวิตได้ถึง แปด คนทีเดียวค่ะ ก็คือ หนึ่ง คนที่บริจาคอวัยวะเนี่ย อวัยวะของเขาถ้ากรุ๊ปเลือดหรือ เอ่อ ข้อมูลต่างๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ที่ทางแพทย์เนี่ยตรวจแล้ว มันสามารถที่จะไปเข้ากับกลุ่มคนที่รอรับบริจาคได้เนี่ย สามารถช่วยได้ แปด คนเลยอะ
ครับ
เออ ซึ่งถือเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมสานต่อเจตนารมณ์ของผู้บริจาคและอำนวยความสะดวกในการนำส่งอวัยวะสำคัญเพื่อสร้างชีวิตใหม่ต่อไปด้วยค่ะ
ครับเราจะเรียกว่าเป็นหัวใจดวงใหม่ในร่างเดิมก็ว่าได้ใช่ไหมครับเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญอย่างมากเลยทีเดียว
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
เนี่ยฮะเราได้เห็นการเดินทางนะครับในการส่งมอบหัวใจดวงนี้นี่นะครับคุณผู้ชมซึ่งระยะทางอย่างที่คุณแนนรายงานกันไปสามร้อยกิโลเมตรแต่ว่าใช้ระยะเวลาเพียงสองชั่วโมงเศษๆนั่นก็คือสองชั่วโมงสิบเก้านาทีเท่านั้นต้องขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินะครับแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทางหลวงรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ต่างๆด้วยแล้วก็รถพยาบาลนะครับซึ่งแต่ละคันก็มีการเปิดสัญญาณไซเรนเพื่อที่จะขอทางจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะขอบคุณน้ำใจคนไทยด้วยคุณแนน
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ในการช่วยเปิดทางให้แล้วก็สามารถที่จะนำหัวใจดวงนี้มาถึงจุดหมายปลายทางได้ทันเวลาแล้วก็ต้องชื่นชมนะครับอีกคนนึงก็คือนี่เลยคนที่กำลังยืนรอรับอยู่
ใช
เดี๋ยวเราจะเห็นภาพก็คือเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยฮะคือเรียกว่าเป็นไม้เร็วก็ว่าได้โอ้โหยิ่งกว่าวิ่งผลัดสี่คูณร้อยนะคุณแนน่เนี่ยฮะพอมาถึงปุ๊บแล้วก็รีบหิ้วนี่นะฮะห
่ ค่ะ ใช อืม
ัวใจที่อยู่ในกล่องนี่นะฮะก็เรียกว่าวิ่งไปเพื่อที่จะทำการถ่ายเทหรือว่าผ่าตัดกันต่อไป
ค่ะ ใช่ค่ะ คือเห็นภาพข่าวนี้แล้วอะ คุณอั้น ดิฉันนั่งดูอยู่ตรงเนี้ยรู้สึกแบบ รู้สึกดีใจแทนอะ ญาติของคนที่ได้รับบริจาค คือบ้านของเขาสมาชิกในครอบครัวของเขาจะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติอีกครั้งหนึ่งอะ ต้องชื่นชมทุกส่วนค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่จราจร เอ่อ คุณหมอ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ช่วยกันในครั้งนี้ทำให้ภารกิจในครั้งนี้
อืม
การนำส่งหัวใจนะคะ ดวงที่ เก้าสิบเจ็ด ส่งได้ทันเวลาด้วยค่ะ